บรรยากาศหลังเวทีค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนขึ้นโชว์แรกนะคะ
ของชุมชนของบ้านกุดเกลือ ในการจัดงาน
ก่อนขึ้นโชว์แรกค่ะพี่น้อง
ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี ครับบุญประจำปี ของชุมชนของหมู่บ้าน
อีพ่อมาแล้วค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ป๊าด พี่น้อง เพิ่งได้ถ่ายบรรยากาศตอนจะขึ้นโชว์แรกให้ดูค่ะพี่น้อง คนหลายค่ะพี่น้องค่ะ
ไปเหี่ยวแล้ว ไปลาดลงขี่พุ่งขึ้นมาให้หาม
ว้าย อิหยังล่ะเอื้อย
ไปเข้าห้องน้ำยิงก็บ่ฮู้ว่าเขาขี่ไว้นอนบ่เห็นมันมืด
เออ เออ
มืดมาที่นี่อันบ่พอเฮาไปเหี่ยวลงอะใดอันลาดอันขึ้นขี่พุ่งขึ้นมากูคือจังบ่ได้ขี่นะซั่นดอก
โอ๊ย ขี้ผู้ใดล่ะบัดนี้ โอ้โฮ พี่น้องคะ โอ้ อิหยังน้อบัดนี้ มาคืออีหน้าอีเปิดแท้แหม จั่งมาแต่งหน้าทนอีเปิดแท้
เอาตาไปใส่เบิด ตาเสียเบิดแล้ว
โอ้ เออ ถามตา <chuckles> พี่น้องคะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง โอ้โฮ เอเห
อาหาร
อาหา อุ๊ย ไปหน่อยค่ะ
อวยพรให้ ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับสำเร็จ
บรรยากาศ อุ๊ย เลิศแรง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคนค่ะพี่น้อง คนมาหลายคักแท้ ไปเบิ่งกันนะ
ตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ทุกประการ นะครับและที่สำคัญก็ขอให้ได้บุญ
ป๊าด
กันทุกผู้ทุกคนทุกท่าน
เพิ่นกำลังเปิดงานค่ะ
นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้ทุกท่านได้
ป๊าด
ม่วนๆและม่วนๆครับสวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับท่านก็เป็นตัวแทนของสามตำบลนะครับ อีกสองท่านนะครับอีกสามท่านนะครับ
คนมาหลายคักแท้พี่น้อง โอ๊ยหอมแมงทอดเดะว่ะ
ก็ให้ทางท่านสจสุทัศน์นุบาลนะครับได้พบปะกับ พี่น้องในเขตของท่านหน่อยนะครับเชิญครับ
มันย้อนแสงบ่จ้ะ
บ่ครับ
พี่น้องคะ หนูสิเว้าพื้นบ้านอันนี้ให้ฟัง เขาเจ้ามาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ครับ เรียนเลย
ปูสาดเต็มอากลากพี่น้องมาเบิ่ง
แต่ทุกท่านที่อยู่บนเวทีแล้วครับไล่แค่ไล่บ่ไหวผมจำบ่ไหว
อันนี้คือพื้นที่น้อยเดะค่ะ
หลายคน
ที่จริงคันพื้นที่หลายกว่านี้คือ
ครับสำหรับผม
เหยียดยาวไป
นายสุทัศน์บัวบาน
ผู้ลางคนพู้นได้ยืนอยู่ถนนพู้นค่ะพี่น้อง
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับ
ได้ยืนเบิ่งอยู่ถนน
บ้านเฮาเอิ้นสั้นๆว่า
สุดยอดอีหลีเมืองเลย
ป๋าแอด
นัมเบอร์วันเยี่ยมแรงค่ะพี่น้อง
สจป๋าแอดมันว่า
ขอบคุณค่ะ
ผู้ที่ดีใจเลย
ตอนนี้เพิ่นกำลังเปิดงานค่ะพี่น้องค่ะ
มาเป็นบ้านภาษาพี่น้องบ้านเฮา คนภาคนะครับผมก็ว่าผมของ
สะออน สะออน
ดีใจได้หมอลำบ้านเจ้าของมาลำอ้างโม่กันงานแต่แก้บ้านภาควัดบ้านสมใจไปบอกผู้ใดบอกว่าหมอลำบ้านผมมาลำเด้อ
เตรียมพร้อมขึ้นเวทีค่ะช่วงนี้
มาแล้วครับสาวน้อยที่บ้านแห้ง หมอลำบ้านเจ้าของ ผมบอกไม่อย่างว่าอะไรครับ ครับ ที่เรากลับแล้วครับเรื่องไหนก็สวัสดีครับ
โอ
ครับขอบคุณมากๆนะ
้
ป้อมแปมสวัสดีค่ะ
ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับท่านก็มาร่วมงาน
สวัสดีค่ะ
พี่บอมแปมร้องท่อนให้พี่ได้ไหม
ประจำนะครับแล้วก็เป็นขวัญใจของ
เขาร้องว่ายังไง
บ้านสงเปลือยนะครับ
ออกมาร่วมกันสืบสาน
ให้ท่านพบปะและกล่าวขอบคุณ
โมแมน สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงแล้วแฟนจ๋านะตอนนี้ไว้จ้องเจอพี่น้องแสดงลีลา
ในนาม ท่าน สสวันชัยบุษบานะครับอดีตสสเลยเขตสี่จังหวัดเลยนะครับเรียนเชิญครับ
เสียงเพี้ยนกาวแล้วล้นเสียงแค้นดังอยู่จนจนแม่ม่วนจะว่ามันโคตรโลละแสงสีนาหานตากันตาหางเครื่องกับ
ครับก็
กะมา
พาเดาจนภาพอยู่
เรียนท่านประธานท่านนายกสุทธิชัยคำไว
แสงสีหน้าตะการตา
เลือกพี่จะร้องท่อนหนู
เอ้ยเอาท่อนแรกซะ
ผู้นำฝ่าย
แกเอาท่อนหนูเนาะ
โอเค
บริหาร
อันทำการแสดงทัวร์แดนเนาะ
ท่าน
โอเคค่ะ
อาจารย์สุเมธภูมิเชียงปานท่านผู้นำ
โอเคแล้วหนูร้องแทนเอมมี่โอเค
มื้อนี้เอมมี่ลาไปเปลี่ยนยางแข้วสามเดือนแล้วว่าซั้นบ่ได้ไป
ท้องที่ ท่าน
ซ้ำเด่นยี่เหลียงแต่นางมาน้ำมันได้เปลี่ยนจักเทื่อ
คณะผู้บริหารสถานศึกษาท่านสทแล้วก็พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ
ผู้ใดห้อมแข้วก็สิยากแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าต้องเปลี่ยน ห้อมรั้วก็สิยากแหน่จักหน่อย
ทุกครั้งนะครับที่ผมมา
บรรยากาศค่ะพี่น้องบู๊ย
ที่บ้านสงเปลือยนะครับก็ประทับใจนะครับโดยเฉพาะท่าน พี่บุญธรรมแล้วก็ท่านผู้ใหญ่วรารัตน์นะครับซึ่งให้การ
แสงสีหน้าตะการตา
เป็นกันเองมาโดยตลอดนะครับผม
ฮักเครื่องกะมาเดาจนผ้า
อยู่กับพี่น้อง
ปลิวว่อน
ของเขตสี่ก็มาโดยตลอดครับไม่ว่าจะเป็นสสหรือไม่เป็นสสก็
ก่อนอุ๋งอิ๋งขึ้นนะคะ ถามไปถามมามี
มาทุกงานนะครับตามที่พี่น้อง
มีแต่ผู้มาจอบเบิ่งอีหล่า มาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง หมอลำบ่มีมาเจ็ดปีบ่นึกว่าบ่
บอกกล่าวนะครับ
มันบ่มีมายี่สิบกว่าปีจักสิเชื่อผู้ใดพี่น้อง
ก็พี่น้องครับมันดึกแล้วนะครับก็สุดท้ายนะครับก็ขออวยพรให้พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านนะครับในปีใหม่ที่จะถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แต่เพิ่นว่าเจ็ดปีนี่ก็ น่าสิเชื่อเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ไกลสุดลูกหูลูกตา เต็มเอียดหยับเอากันเด้ออีแม่เรา
นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านอยู่ดีมีสุขนะครับก็ขอให้พี่น้องถูกหวยกันทุกงวดทุกงวดนะครับคนละหนึ่งล้านสองล้านนะครับขอบคุณมากครับผม
ป๊าด
ครับขอบคุณท่าน
เปิดงานแล้วล่ะค่ะพี่น้อง
วันชัยบุษบานะครับ อดีตสสเลยเขตสี่นะครับแล้วก็ ถึง
ปวดขาก็ปวด
วาระ
ลมทั้งเวทีมือก่อนนี่ล่ะ
สำคัญนะครับโดย
เป็นจั่งใดมันแตกบ่มันถลอกบ่
เราได้รับเกียรติจากทาง
มันไข่
ท่านนายกหนุ่มนะครับ
เดี๋ยวนี้ขาไข่
นายกสุทธิชัยคำไมนะครับนายกเทศมนตรีตำบล
ส่ำเอื้อยตำไฮดรอลิกนั่นล่ะบวมขึ้นกับหม้อง
หัวเข่าซ้ำยังมันมันเป็นเทิงอันอยู่ตีนทั้งอยู่นี่เลยแหม
ท่า ท่านได้มาเป็นประธานในการกล่าวเปิดงานในครั้งนี้นะครับ
เทิงหนาว
เรียนเชิญ
ลงเบิดแฮง
ดีตั่วย่างได้อยู่
ท่านนายกสุทธิชัยนะครับได้
ย่างใดก็ฟื้นไปใหญ่เทิงสิได้เต้น
พบปะกับพ่อแม่พี่น้องและก็กล่าวเปิดงาน
บ่อยากล่าด้าล่าดูแล้ว <laughs> บืนไปเทิงหมอฉีดยามานี่ปวดดาก
ในครั้งนี้นะครับเรียนเชิญครับ ผม ก่อนอื่นนะครับท่านนายกก็
ฉีดยาอิหยัง
ไปฉีดยาแก้ไขมื้อนี้มาไข้ซ้ำ
ขอบพระคุณนะครับและผู้ในช่วงของผู้ใน นะครับที่
มันไข้ลาดยา
แล้วก็
ใครลาดยา
พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านส้มเปลือย
เจมันพี่ปันสวัสดีครับ
ว่าสวัสดีค่ะ
นะครับที่ให้ เกียรติผมมาเป็นประธานในพิธีนะครับบุญประจำพิธีนะครับ
หัวหยองมาเลยแต่ละคน
ลมแรงปานนี้ผู้ใดสิใส่ชุดขึ้นก็ขึ้น
ของบ้านเรานะครับ
แต่สิใส่เสื้อแขนยาวดอกขึ้น <chuckles> บ่ไหว
หนูก็สิใส่คือกันมันล่ม
ตอนนี้รบลงคะแนนท้องกันนะแต่ว่าไป
เขาต้อง save เจ้าของไว้ก่อน
หมอนี่บ่ไหวแล้ว
ว่าสั่น
นะครับ
เออ หนาวจนขนลุกเบิ่ง
มองก็สวยไปบัดนี้ยังเป็นไข้ร้องเสียงบ่มีบัดนี้
ครับ
หนูก็ไอว่าซั่นเดะนี่
แม่ใหญ่ปันเลาว่าเสียงเลาบ่มีเลาเสียงพุ่งตลอดเดะ
ครับครับวันนี้นะครับผมจะมอบให้ทางบนท้องนะครับมี
เสียงเอื้อยบ่มีเดะมื้อนี้ว่าซั้นพุ่งตลอดเสียงเลาหลาย ตัดมาที่เราเอื้อยเสียงบ่มีก็คือบ่มี
ของขนมสร้างนะครับสองแอน สองแอนบนยอด
เสียงหัวแม่สอง
นะครับบนตอนคือเมียผู้ใหญ่
<laughs>
บ่มีคือบ่มีอีหลีติ
บ่มีก็คือบ่มี
นะครับตัวของผู้ใหญ่นะครับ
บ่มีสำรองเลยเดะ
เออ ติดเหรอ ตรงตอน
จะบ่งก็แม่ผู้ใหญ่
เดี๋ยวบ่รู้ที่เขาไม่ของมาหรอกบ่ใส่รวมหรอกพี่ว่ามันเป็นไข่เว้ย
จะบ่งก็ เอาไว้ให้ตัวเองนะครับเนาะ ครับ
อันตรายช่วงนี้
ครับก็ เรียนท่านประชายุสลานะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่อยู่บนเวทีนะครับเนาะพอดี
นี่ล่ะมันติดน้ำกันไว้ นั่งอันนั้นนั่งข้างรถแอร์น่ะ
ผมได้มาสู้งานนะครับมาสู้งานมาวัดส้มเปลือยมาสู้งานครับ
รถแอร์มันจะติดไว้เนาะวัดพวกวัดพวกไวรัส
มาสู้งานมาม่วน
เชื้อไวรัส
หายใจเข้าก็แม่นโลดแหล้ว
มือนี้เสียดายยังไงผมเนี่ย
มันนี่วนอยู่สันเนาะ
ผมเสียดายไม่ได้แจ้งนั้น
ไทยอยู่ในหันกัน
ผมต้องรับเสด็จมืออื่นครับผมได้
เปลี่ยนกันเป็น
ผมได้แจ้งนำไอ้ที่มีพยายามอยู่อยู่ให้ทุกนะครับ
แยกย้ายกันไปไอค่ะพี่น้อง <chuckles>
ครับ เพื่อ
I love you ค่ะ
บ่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะ ผมขอเปิดงานพิธีนะครับบุญ ประจำปีของวัดส้มเปลือยหมู่เจ็ดหมู่สิบเอ็ดนะครับในวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
โอ้โฮ
ครับท่านนายกมี
เอ๊ะตั้งหนาวต้องร่วมบัดนี้เอา
เอฟซีจะมามอบช่อดอกไม้นะครับให้กับ
มื้อเช้าว่าร้อนว่าซั้น
เนี่ย
ทาง
พอกานต์ชัยว่า
ท่านนายกแล้วก็ทาง
อั่นโอ๊ย เมืองเลยหยังคือบ่หนาวมาร้อนแท้ก็เลยว่าท่าเบิ่งยามมื้อแลงอย่าพึ่งว่า
พ่อผู้ใหญ่บุญธรรมแล้วก็ ทีมคารวะนะครับ
ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
โอเคครับรับ
มันร้อนอีหลีเดะ มื้อเช้าร้อนบักคัก
มอบช่อดอกไม้นะครับ
เอาโหดอีหลีความหนาวว่าปานใดดอกลมได้ไหม แม่นมันล่มนี่ล่ะ
ค่ะก็ขอเพิ่มเติมเด้อค่ะ
ภูเนาะ โตนเนาะ
สะบั้นเลยเด้
พี่น้องที่มาเที่ยวทางแม่บ้านเด็กก็อย่าไปเปิดก้นเด้อเพราะว่าพ่อออกออกนั้นติดกล้องวงจรปิดไปเบิดทางโรงเรียน
อันนี้ไม่ใส่วิกหรอก ใส่วิกอยู่ของเงิน
ให้ไปเข้าห้องน้ำห้องเดียวนะคะสำหรับพ่อบ้านจะ
วงจรปิด เว้าคือเพิ่นได้บ่
ดีบางๆเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นผู้ใหญ่ที่มาเปิดกล้อง
ก็น่ารักแท้น่ารักน่ารัก
เข้าห้องนะ
วงจรปิดเบิ่งเด้
เพิ่นบอกว่า
เพราะฉะนั้นนี่ก็คำเตือนนะคะ
คัน คันมั่นใจอยากตีกันอีหลีก็มาตีดากแม่ผู้ใหญ่นี่ก็ได้แล้วว่าซี้แหล้ว
<chuckles>
ดิ
มาตี มาตีดากหรือตีดาก
ตีดาก
ตีดาก <chuckles> มาตีดากแมว
แต่หลังๆเราสะกิดไปไปอยู่
ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่าน
พี่น้องคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
คณะกรรมการอำนวยการ